ทุกคนจ้า กรอบกรอบนะจ้า จ้า ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่สามใบนะจ๊ะ เราได้อะไรจ๊ะเราได้ผักนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะผักมาจากสวนของเรานี่นะจ๊ะ มีดอกแคมีอัญชันจ้ะมีผักบุ้งนะจ๊ะ สามสี่ยอดนี่แหละจ้าพี่น้องจ้าใส่ลงไปจ้า นี่จ้า เดี๋ยวเราทำไข่เจียวกันนะจ๊ะทุกคน ไข่เจียวง่ายๆจ้า เราก็จะใส่นี่จ้ะ เกลือสีชมพูนะจ๊ะหนึ่งหยิบมือนะจ๊ะพี่น้องจ้า เท่านี้พอนะจ๊ะอย่าปรุงเยอะ เกลือฮิมาลายันนะจ๊ะวิตามินเยอะมากแร่ธาตุ แปดสิบชนิดนะจ๊ะทุกคน โอเคจ้าน้ำมันมะกอกจ้าทุกคน กระทะร้อนแล้วจ้า ใส่ลงไปเลยทุกคนจ้า เมื่อวานไปตลาดก็ได้ข้าวโพดมาแล้วจ้า ใส่ไปเลยจ้าทุกคน ใส่นิดหน่อยนะจ๊ะใส่เยอะ มันจะไม่อร่อยจ้ะ มะพร้าวนะจ๊ะมีมะพร้าวอ่อนด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ กินแบบธรรมชาตินะจ๊ะ ใส่อีกหน่อยนึง โอ้ โอ้โหทุกคนจ๋าหน้าตา น่ากินมากนะจ๊ะทุกคน ไข่เจียว ของเราวันนี้หอมๆเลยจ้า ทุกคนจ๋า กรอบกรอบนะจ๊ะ จ้า ได้แล้วนะคะทุกคน จานมาเลยจ้าจานมาเลยจ้า จานที่ใส่จานที่ใส่ ปิดเตาเลยจ้ะคุณผู้ชมจ้ะ อืม จ้าพี่น้อง ร้อนๆเลยนะจ๊ะ ไข่เจียว ผักจากสวนนะคะ ทุกคน นี่จ้ะอาหารของเราวันนี้นะจ๊ะ อกไก่หนึ่งชิ้นนะจ๊ะ ก็นี่ไข่เจียวนี่จ้าอาหารของเราวันนี้จ้าทุกคน จ้า Un Stück Brot Stück Brot dazu นี่เป็นธัญพืชนะจ๊ะทุกคน whole wheat นะ Bisschen Honig โอเคอ้าวมดมาจากไหนจ้า โอ้มดอยู่กับน้ำผึ้งนะจ๊ะทุกคน ขนมปัง กับน้ำผึ้งนะจ๊ะทุกคนทานเลยจ้า อืม ไข่ของเราน่ากินมากทุกคนจ๋า จ้ะ ชิมเลยนะจ๊ะเนาะ ชิมเลยจ้าคำใหญ่ๆจ้า ไข่เจียวนะจ๊ะใส่ ดอกแครแล้วก็เนาะ อัญชันนะจ๊ะผักบุ้งเนาะที่เก็บมาจากสวนแล้วก็มีข้าวโพดด้วยจ้ะทุกคน ชิมเลยจ้ะ อืม อือหือ อร่อยค่ะพี่น้องจ้าแซ่บแซ่บแซ่บ อือหือ